ค่ะ นี่คือวัดป่าวังน้ำเย็นเนาะค่ะ ศาลาอุปคุตค่ะ โอ้โห ป้าบ่ได้มาหลายมื้อค่ะ นี่ศาลาอุปคุตค่ะ เพิ่นได้ลุล่วงก้าวหน้าไปแบบ 60-70 เปอร์เซ็นต์แล้ว พ่อแม่พี่น้อง เนี่ย 60-70 เปอร์เซ็นต์แล้ว อุ้ย สวยงามมาก พี่น้อง หลังใหญ่ หลังโต หลังเขอค่ะ นี่ล่ะ ศาลาอุปคุตเนาะ วัดป่าวังน้ำเย็นของเฮาค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย หลังใหญ่หลังนั่น หลังใหญ่หลังเต๋อค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ศาลาอุปคุตค่ะ นี่ค่ะ แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คของตำบลเกิ้งของเฮาเนาะค่ะ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็สิเป็นหอแบบจั่งใดล่ะ เป็นที่ที่เพิ่นสิเอาพวกเครื่องใช้อิหยังของอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะ มาไว้นี่ค่ะ นั่นล่ะ นี่ก็สิแล้วแล้ว พ่อแม่พี่น้อง สิแล้วแล้ว โอ้ แล้วตรงนี้ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นนี่เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เป็นไอ้นั่น เป็นต้นไม้ เป็นต้นไม้เทียม เป็นทางเข้าบ่ค่ะ เป็นทางเข้า น่าสิเป็นทางเข้า เป็นต้นไม้ ต้นไม้เทียม ก็ยอมรับว่าเพิ่นเฮ็ดดี เฮ็ดดี เฮ็ดสวย เฮ็ดงามเด้อ พ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็คือเงียบเหงาเนาะ เป็นวันธรรมดา เงียบเหงามากค่ะ นี่พวกช่างพวกหยังเพิ่นก็กำลังเฮ็ดกำลังหยังค่ะ น่าสิเป็นทางเข้าค่ะ จ้ะ นี่ที่เฮาเห็นหอหลังคา เห็นฉัตร เห็นนั่นอยู่นั่น เป็นที่อยู่ของพระอาจารย์เพิ่นเนาะจ้ะ ค่ะ นี่ เห็นบ่ค่ะ อันนี้คือจั่งพวกเป็นโบสถ์เป็นหยังทองๆ นี่ อัน คืออยู่ประเทศอันนั่นแหมค่ะ ประเทศอินเดีย ประมาณนั้น นี่ งามหลายเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง งาม งาม ป้าก็บ่ค่อยได้มานี่ ป้าก็ไปแต่ทางอื่น บ่ค่อยได้มานี่พอปานใดค่ะ จ้ะ นี่ล่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะ วันนี้เพิ่นสิเอาพวกของใช้ของสอยของพระอาจารย์เพิ่นมาไว้เนาะค่ะ พระอาจารย์คำคูณ พระอาจารย์อิหยัง ปีกับปีก็จำชื่อบ่ได้ค่ะ หลวงพ่อเนาะ เป็นอาจารย์ของพระอาจารย์อีกเทื่อหนึ่งค่ะ นั่นล่ะ อันนี้ก็คือหอฉันค่ะ ค่ะ บ่แม่นหอฉัน ศาลาอุปคุตค่ะ นี่ นี่ ศาลาอุปคุตค่ะ นี่ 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 ค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวป้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่งใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ